ยินดีต้อนรับ ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเอาชีวิตรอด ธรรมชาติเกมนี้เล่นในรอบ EAC รอบ H โหลดภัยพิบัติและแผนที่แบบสุ่มใหม่เฮียอะไรเนี่ย โอ้ ตัวฉันเนี่ยมันช่างเซ็กซี่ซะเหลือเกิน ดูขานั่นสิ โอ้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่นายเป็นตัวอะไรอะ โครงกระดูก โอ้ shit backflip โอ้ my god แผ่นดินไหว โอ้ โอเค เรารอดเว้ย เรามีขาที่แข็งแรงอ้า อือหือไอ้เหี้ยขายแม่งโป้เนี่ย เออ กูนี่ก็โป้นี่หว่า อือหือ ล่าเป็นหน้ากอง มีใครรอดไหมนี่ โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ตัวหาเลยเนี่ย ขี่เลย <laughs> เออไปเลยเจ้าหมาน้อย ยังมีผู้รอดชีวิตอีก เหลือตั้งคนนึงเนี่ย โอ้โห เชี่ยหมาแม่งเต้นได้ด้วยทำไมมันโง่จังวะ อ๋อปั๊มน้ำมัน ขึ้นไปบ้างเพื่อน อ้าว โอ้โหเลือดรถเลย เพื่อนขับรถบ้าง ขอขับด้วย ไปเลย <laughs> ขับชนเอเลี่ยน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรขาวๆเต็มจอเลยเนี่ย น้ำคำหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยหมา นายหยุด backflip สักที หลบตรงไหนดีวะเนี่ย แล้วทำไมมึงอยู่บนหัวกูวะเนี่ย ไอ้เชี่ยหัวเบคอนโดนกูเหยียบซะ ตายแล้ว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เอเลี่ยน ช่วยข้าด้วย เอเลี่ยน โอ้ ตรงนี้ดีวะ ดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้เลือดกูลดเรื่อยๆเลย อีกนานไหมเนี่ย โอ้ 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 my god เฮ้ย วู้ฮู้ ชนะได้ไงวะ กูรอดได้ไง reset ตัวละครแป๊บ ได้จุติใหม่อีกครั้งนะฮะ ตื่นตระหนกในคุก น่าสนใจ โอ้โห ไอชิก้านี่ใครวะ เดี๋ยวนี้ Roblox มันหน้าตาแปลกๆมีเยอะขึ้นนะเนี่ย เอ้ยไปตามหมาน้อยดีกว่าเอ้ยหมา เจ้าหมานายจะไปไหนอะ <laughs> พายุทรายหรือเปล่า โอ้โห เจ้าหมานายทำอะไรอะ พายุทราย โอ้ยโอ้ยโอ้โห backflip อีกแล้วเชี่ยหมาน้อยพลังวิเศษโอ้ หนีกันขึ้นมาเต็มเลย หลบตรงนี้ปลอดภัยเพื่อน รับประกันโดยหมาน้อย เอ้าเอเลี่ยนได้โดดลงไปทำไม มองอะไรไม่เห็นเลย เอ้ยอ๋อคุณผู้หญิงเดินชนทำไมเนี่ยอยากขี่ม้า นี่ ขี่ม้าโชว์ เมื่อไหร่จะจบสักที ว้าว โอ้ย ซอมบี้ อุ้ยเจอซอมบี้ด้วยโอ้อยากเห็นซอมบี้มานานละ ซีตู่ซอมบี้นะ ความปลอดภัยที่สอง แล้วความปลอดภัยที่หนึ่งอยู่ไหน โอ้ เก่งจัง ทำไมเพื่อนเก่งจังวะ ผมเรียนรู้มาว่าอยู่ที่สูงๆอ่ะจะปลอดภัย โอ้โห กูว่ากูตายแน่เลย เอ้ยรีบลงดีกว่า It's coming no โอ้ยหมาน้อย โอ้หมาน้อยผู้กล้าหาญ ขับไปเลยนี่ไงขับชนขับชน บทขยี้ <laughs> ถอยถอย ไปเลย อุ้ยหัวล้าน ผมนายหายไปไหนเพื่อน ไม่อย่ามายุ่งกับฉันไอ้เจ้าพายุโง่ๆ โอ้ easy easy ว่ะไอ้กล้ามโตใจเกเร บังคับได้ด้วยโอ้อ้าว ตายเฉยเลย <laughs> มาตายตอนท้ายเฉยเลย ใช้วิชาลอยตัวอีกแล้ว <laughs> โอ้โหเอเลี่ยนหัวล้านนะ โอ้ เอเลี่ยนเอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้พายุไม่ใช่พายุดิพายุพี่ แผ่นดินไหว อ้าวโอ้ no เละจนมันขี้เลย โอ้ในกล้ามเหรอเนี่ย โอ้ นี่ฝาแฝดนายเหรอเพื่อน <laughs> โอ้โหนี่ โคตรเท่ ขึ้นมาเลยเพื่อน อย่าผลักกูตกไอ้เชี่ยอย่า กูรู้มึงคิดจะทำอะไรอยู่ อือหือ <laughs> ดูท่าเดินมันดิ